ข้อ6ครับน้อง x กำลังสองลบ 5x เท่ากับ 2x ลบ6นะครับ ทำความเข้าใจ8 ชั่วโมงครับสายกลางสุด 2x ย้ายไปทางซ้ายครับเด็ก พยอมชาวพยอมพร้อม x กำลังสองลบ 5x ย้าย 2x ไปทางซ้ายเป็นลบ 2x ย้ายลบ6ไปทางซ้ายเป็นบวก6เท่ากับ0ลบ 5x ลบ 2x กลายเป็นลบ 7x มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ 7x แล้วก็บวก6เท่ากับ0เป็นพี่ถามน้องนะ อะไรคูณกันได้6บวกกันได้ลบ7คูณกันได้6บวกกันได้ลบ7คูณกันได้6บวกได้ลบ7เก่งมากครับลบ1กับลบ6ถูกต้องครับลบ1คูณลบ6มันได้บวก6แต่ลบ1บวกลบ6มันได้ลบ7เราก็ต้องแยกออกมา เป็น x ลบ1คูณด้วย x ลบ6เท่ากับ0ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็น x ลบ1เท่ากับ0หรือ x ลบ6เนี่ย เท่ากับ0กลายเป็นอะไรน้อง x เท่าอะไรครับ x เท่ากับ1หรือ x เท่าอะไรครับ6ข้อ7แจกแจงแล้วก็ย้ายข้างเหมือนเดิมอ่ะน้อง แจกแจงด้านขวาก่อนแล้วย้ายข้าง สุดยาน ถามได้ บางถามไหมครับ น้องถามไหมครับ น้องคิดว่าอนาคตน้องจะเป็นอะไรครับ คนดีในสังคม คนดีในสังคมคนหนึ่งโอเคใช้ได้ครับความคิดดีครับ ไม่ได้วางแผนอะไรมากใช่ไหม เรื่อยๆโอเคดี ดีดี ดี ครับ มีใครอยากเป็นอะไรอีกไหมครับเอาข้อ7ครับข้อ7โอเค x กำลังสอง เท่ากับ3คูณด้วย 8x บวก27แจกแจงนะครับ3แจกแจงเข้าไป เห็นตัวตอบนะครับ3คูณ8ได้อะไรครับ เก่งมากครับ x กำลังสองเท่ากับ 24x แต่ก่อนตอนประถมน้องอยู่ในอะไรครับเนี่ย นาทวีจำได้ครับเด็กไฮโซครับไอ้ยา เด็กไฮโซเราเด็กนาวี3คูณ27ได้อะไรครับ81อ๋อ น้องรุ่นเดียวกับเจนไง เจนี่เด็กเจนอ2ไง เอาต่อนะครับย้ายข้างนะกลายเป็น x กำลังสอง ลบ 24x ลบ81น้องคิดว่าพี่เปลี่ยนไปไหมครับ4 ปีที่ผ่านมา เปลี่ยนไปเลยครับพี่คงจะแก่ลงนะ เขาแก่แล้วนะตอนนั้นเพิ่ง22นะตอนนี้26แล้ว อะไรคูณกันได้ลบ81นะครับบวกกันได้ลบ24อะไรครับลบ27กับอะไรครับ ลบ27กับบวก3ทำความเข้าใจ เท่ากับ0 2ตัวคูณกันได้0ครับทฤษฎีบทบอกเราว่าตัวแรกต้องเป็นอะไรครับ0หรือตัวที่2ครับคืออะไรครับ x บวก3จะต้องเป็น0คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า x เท่าไหร่ครับ27กับอะไร27กับลบ3ทำได้นะครับทำได้ ถามไหมครับไม่ถาม ต่อไปนะครับ ข้อ7ข้อนี้จึงตอบ27กับลบ3ข้อ8นะครับ 4x กำลังสอง เท่ากับสาย6นะครับ น้องๆครับหลักการทำข้อนี้นะครับก่อนที่เราจะย้าย36ไปทางซ้ายนะครับ เราอาจจะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงโดยการสังเกต4กับ36เนี่ย4กับ36เนี่ยนะครับ มันหารด้วย4ลงตัวทั้งคู่เลย พี่ให้น้องนะครับเอา4เนี่ยไปหารทั้งสองข้างก่อนซ้าย หารด้วย4เท่ากับขวา หารด้วย4โอเคนะ ตัดทอนตอนนี้ศิวกรดีขึ้นเยอะมากเลยนะ ไปอยู่ที่แสงทองตั้งใจมาก x กำลังสองเท่ากับ36หารด้วย4ได้9ได้9นะครับ แล้วน้องค่อยย้าย9นี้ไปทางซ้ายก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบด้วย9เท่ากับ0น้องครับขั้นตอนต่อไปคือการใช้สูตรผลต่างกำลังสองว่าไงครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ใช้สอบยวใช้สอบเป็นทหาร หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าคือ x ลบหลังคือ3คูณด้วยหน้าคือ x บวกหลังก็คือ3เท่ากับ0เจอแล้วครับ2ตัวคูณกันแล้วได้0ครับโกโก้ ตัวแรกจะต้องเป็น0ครับโกโก้หรือ ตัวที่2คือ x บวก3จะต้องเป็น0 คำตอบข้อนี้จึงกลายเป็น x เท่ากับ3นะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้องเงียบมากเลยนะครับ และถ้าเราสังเกตแล้วก็วันนี้นั่นเองนะครับเป็นวันที่เด็กยรสมานั่งหน้า มันเป็นข้อสังเกตที่เราตั้งไว้นะครับ ข้อ9มีใครจะถามอะไรไหมครับ โตไม่ถาม ข้อ9 2x คูณด้วย x บวก1เท่ากับ x น้องๆครับการทำที่ผิดเนี่ย คือการเอา x ไปหารทั้งสองข้างผิดนะครับ ทำไมห้ามเอา x ไปหารทั้งสองข้างเพราะ x คือตัวแปร ตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่า เราไม่รู้ครับว่ามันเป็นศูนย์ไหม ถ้าเกิดน้องเอา x ไปหารทั้งสองข้างแล้วถ้าเกิดมันเป็นศูนย์ขึ้นมาเนี่ย น้องเรียนแล้วว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เนี่ยจะไม่นิยามหนาวไหมเด็กมอ หนาว ไม่หนาวนะถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เนี่ยจะไม่นิยามทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องห้ามเอา x ไปหารทั้งสองข้าง การทำที่ถูกต้องคือน้องจะต้องเอา 2x เนี่ยแจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไป 2x คูณ x ได้อะไร 2x กำลังสองครับเด็กนาวี 2x คูณ1ได้ 2x เด็กนาวี ย้าย x ไปทางซ้ายครับเป็นลบ x ด้านขวาเหลือ0เปลี่ยนแค่นี้ก่อน ใครไม่เข้าใจถามนะครับ ถามได้ เจ้าแม่บิ๊กไอ 2x กำลังสอง 2x ลบ x ได้ 1x เท่ากับ0แยกตัวบอกยังไงครับอย่างนี้ ทำไงครับอย่างนี้ เจอแล้วครับวันนี้เป็นข้อที่2ทำไง ดึงตัวร่วมดึง x ออกมา ดีมากครับเด็กมวดึง x ออกมาแล้วพจน์แรกมันจะเหลือเลข2แล้วเหลือ x ดึง x ออกมาแล้วพจน์ที่2หมดเกลี้ยงเขียนอะไรน้อง เขียนอะไรครับพจน์ไหนหมดเกลี้ยงเขียนอะไร เขียน1ถูกต้องครับ เท่ากับ0เก่งมาก สองตัวนี้คูณกันได้อะไร ได้0นะครับสองตัวนี้คูณกันได้0พร้อม เฮฮานี่ สองตัวนี้คูณกันแล้วได้0โอเคนะ ตัวแรกคือ0หรือตัวที่2คือ0น้องถนัดด้านไหนบ้างครับเนี่ย น้องถนัดด้านไหนบ้างครับที่รู้สึกว่ามันเป็นพรสวรรค์ของน้องเลย น้องไม่จำเป็นต้องเก่งคณิตศาสตร์ ครับน้องไม่จำเป็นครับต้องเก่งน้องเก่งด้านไหนบ้างครับ น้องรู้สึกว่ากีฬา จริงอ๋อ จริงอ๋อน้องเก่งอะไรเหรอ น้องพี่ว่าถ้าน้องอยากดังนะพี่แนะนำนิดนึง น้อง ไอ้นะทำระเบิดเหรอน้องน่ากลัวเกินอ่ะพี่ไม่สนับสนุนนะน้อง พี่ว่าไม่รู้ว่าน้องชอบเปล่านะ น้องนั่งรถไฟไปกรุงเทพแล้วก็ไปขอพบหม่ำจกมก แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ สวัสดีสวยๆพี่นึง พี่ช่วยปั้นผมเป็นดาราหน่อย พี่ว่ามีโอกาสดัง จริงๆน้องคิดว่าน้องกล้าไหม กล้าใช่ไหม พี่ว่าน้องไหวนะไหว เพราะว่า พี่ว่าเขาเห็นหน้าน้องก็ตลกแล้ว จริงๆน้อง เพราะว่าน้องบอกน้องได้ทุกอย่างไหมหรอโอเค พี่เข้าใจน้องละ2x เนี่ยเท่ากับอะไรน้อง ย้าย1เนี่ยไปทางขวาเป็นลบ1แล้วก็ x เนี่ยก็จะกลายเป็นลบเศษ1ส่วน2คำตอบคือ0กับลบเศษ1ส่วน2ใช้2ต่อไปข้อ10บางคนอาจจะไม่ทำเหมือนพี่นะแต่พี่จะทำแบบ ที่เขานิยมทำให้ดู นะ เขาจะมองเป็นผลต่างกำลังสองเลย